สวัสดีค่ะ วันนี้เมียช่างพามาหล่อขั้วแบตเตอรี่นะคะ
ขั้นตอนก็คือ
เราต้องทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะคะ
ทำความสะอาดนะครับ
ให้เกลี้ยงเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าช่างทองจะใช้อะไรหล่อเนาะ
อันนี้ เราก็ทำความสะอาดมา
ซึ่งก่อนหน้านี้ช่างทองก็ได้ทำความสะอาดมาสักหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ
ก่อนละ
เพื่อไม่ให้คลิปมันนานนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ทำให้มันขาวๆนะครับ ดำๆให้มันหมดเลย
คือเอาง่ายๆให้เขี่ยหรือว่าขูดดำๆออกให้หมด
อันนี้ก็คือ
นี่คือแบบนะคะ แบบของการหล่อขั้วแบตนะคะ ของช่างทองนะคะ แต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ
นี่ก็ทิชชู่นะครับ ใช้เป็นทิชชู่นะ
เช็ดชู่ชุบน้ำนะคะ
เรียบร้อยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ หล่อสองขั้วนะคะวันนี้ เรียบร้อยค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ